เคยพูดมามากแล้วว่า ธรรมชาติก็ได้พระเจ้าก็ได้สร้างอวัยวะเพศนั่นน่ะ มาสำหรับเพื่อการสืบพันธุ์ไว้อย่าให้มนุษย์สูญพันธุ์ ไม่ใช่สร้างมาเพื่อให้บ้ากามบ้ากามารมณ์กันเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เขาสร้างมาสำหรับอย่าให้มนุษย์สูญพันธุ์เท่านั้นต้องการเท่านั้น แต่มนุษย์ก็เปลี่ยนออกมาเป็นเครื่องมือทางกามารมณ์ทาง รู้สึกทางกามารมณ์เสีย เรื่องเพศแทนที่จะเป็นเรื่องเพื่อสืบพันธุ์มันกลายเป็นเรื่องบ้าทางกามารมณ์ เนี่ยความมืดมหาศาลใหญ่หลวงได้ครอบงำคน มนุษย์ในยุคนี้ยุควัยรุ่นยุคหนุ่มสาวนี่เป็นอย่างยิ่ง นั่นก็เลยเป็นทาสของกามารมณ์ และยังคดโกงด้วยคือไม่ต้องการจะสืบพันธุ์ ต้องการแต่จะมากมายสนุกสนานทางกามารมณ์ จนเอาไปปนเป็นเรื่องเดียวกันเสีย มนุษย์ที่ฉลาดที่รู้อย่างถูกต้องแท้จริงต้องแยกออกเป็นสองเรื่อง ในความรู้สึกทางกามารมณ์นั่นน่ะ มันเป็นค่าจ้าง ที่ธรรมชาติให้มาหรือพระเจ้าสร้างมาเป็นค่าจ้าง เพื่อให้มนุษย์ทำการสืบพันธุ์ซึ่งมันไม่น่าจะทำมันยากมันลำบากมันเจ็บมันปวดมันอะไรต่างๆแต่ว่าพระเจ้าหรือธรรมชาติมันฉลาดกว่า มันสร้างรถทางกามารมณ์ปะหน้าเข้าไว้เป็นเครื่องจ้างให้คนเหล่านี้รับจ้าง ก็ดูเองกันแล้วกัน การแต่งงานการสมรสนั่นมันเพื่ออะไร มันเพื่อกามารมณ์หรือเพื่อการสืบพันธุ์ เราจะหายากเต็มที่ที่ความบริสุทธิ์ใจที่ว่าเพื่อการสืบพันธุ์มันเพื่อกามารมณ์ทั้งนั้น นั้นแล้วมันยังต้องการไกลไปกว่านั้นว่าเป็นกามารมณ์อันมีเกียรตินั่น กามารมณ์ที่แพงมาก ทุกอย่างที่เกี่ยวกับกามารมณ์ นะที่พิธีสมรสนี่มันก็เพื่อกามารมณ์ แล้วก็แพงมาก แล้วก็อะไรอะไรต้องมาแวดล้อมกันให้มากเพื่อแพงมาก มันสูญเปล่าเท่าไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีใครรู้ ถ้าเพื่อผลเป็นการสืบพันธุ์มันไม่ยุ่งยากลำบากมันไม่แพงมากเหมือนอย่างนั้น นี่เรียกว่ามันถูกลวงโดยธรรมชาติแล้วมันก็ลวงธรรมชาติ ซ่อนเข้าไป ชีวิตในระดับนี้ ขอให้มองเห็นตามเป็นจริงเถอะว่าสิ่งสูงสุดของชีวิตรุ่นนี้ คือกามารมณ์ นิพพานของคนรุ่นนี้รุ่นวัยรุ่นรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยนิพพานของคนรุ่นนี้คือกามารมณ์ ไม่ใช่นิพพานอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ นี่มาถึงการถูกลวงมาถึงระบบที่ลวงตัวเองมาถึงระบบที่ลวงผู้อื่น ลวงกันไปทั้งหมดเลย เพื่อได้ไอ้สิ่งที่ตัวมัวเมาหลงไหล แต่เมื่อทำกันไปจนเป็นประเพณีเป็นแล้วมันก็ไม่มีใครติเตียนใครว่าโง่ มันเป็นเหมือนกันทั้งนั้น เป็นกันเหมือนกันทุกๆคน นี่เรียกว่าอายุแห่งความหลอกลวงนั่น มันมีอยู่ยุคหนึ่งอะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งยุคหนึ่งขั้นตอนหนึ่งของชีวิต เราเรียกว่าหลอกลวง หรืออายุลวงอายุที่เป็นความลวงสูงสุดนะ จะต้องรู้จักไว้จะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ ความเป็นภพภพเรียกความเป็นภพภพเป็นภพ คือความเป็นมันสูงสุด เป็นกามภพขึ้นมา สำหรับคนวัยรุ่นและคนหนุ่มสาว ไม่รู้เรื่องของรูปภพที่ปราศจากกามารมณ์ไม่รู้เรื่องอรูปภพที่ปราศจากรูป มันก็ไม่รู้เรื่องที่เหนือไปกว่านั่นคือนิพพาน แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดาที่สุดนะขอให้ฟังให้ดีๆนะว่ามนุษย์จะต้องมีความรู้สึกได้ด้วยตนเอง มีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสิ่งสูงสุดอยู่ในจิตในใจเสมอ แล้วแต่ว่าเขาจะได้มีความรู้เท่าไรโตมาโตเติบโตขึ้นมาเท่าไร ทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่าสูงสุดสำหรับตัวเองเฉพาะตนเฉพาะตนอยู่เสมอ จะเรียกว่าเป็นสิ่งสูงสุดที่น่ากลัวที่ควรกลัวก็ได้ก็มีของเขาเองแหละ หรือจะประเสริฐที่สุดวิเศษที่สุดที่เขาจะต้องการเขาก็มีของเขาเอง นั่นเด็กทารกก็มีไปอย่างไว้ได้กินได้เล่นก็พอแล้วเป็นนิพพานแล้ว พอวัยรุ่นพอหนุ่มสาวมันก็ต้องกามารมณ์สูงสุดจึงจะเป็นนิพพาน ความหลอกลวงก็มีมาก เนี่ยนิพพานอยู่ที่กามารมณ์ เป็นกามภพ สำหรับคนยุครุ่นนี้ ไม่รู้เรื่องรูปภพคือมีชีวิตอยู่อย่างบริสุทธิ์สะอาดโดยไม่มีกามารมณ์ อาศัยรูปที่บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ ยังไม่รู้จัก ใจละเอียดไปจนถึงเอาไม่มีรูป เป็นอารมณ์ก็ยิ่งไม่รู้จัก มันมีทางที่จะเปรียบเทียบพอที่จะเปรียบเทียบได้ พอเข้าใจได้นะ แม้จะไม่ตรงทีเดียวกันเช่นว่าหนุ่มสาวก็มีกามารมณ์ทางเพศ เป็นภพเป็นความเป็นเกิดในภพของกามภพ นี่ถ้าบางคนมันเผอิญบางคนมันไม่บูชากามารมณ์หรือมันจะเป็นวิปริตทางจิตก็ตามใจมันไปบูชาเอง ของ วัตถุสิ่งของไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ เป็นของเล่นเป็นของสวยงามเป็นต้นไม้เป็นเครื่องลายครามเป็น ของอะไรก็ตามที่มีค่าเพชรพลอยจินดานินเพชรนินจินดาก็ตามมันบูชา สิ่งที่ไม่เนื่องกับกามารมณ์นี่เป็นสรณะก็มี ไอ้พวกนี้เรียกว่าพวกรูปภพก็พอจะเรียกได้ คือสนใจในสิ่งที่เป็นรูปบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ แต่มันน้อยนักน้อยหนาที่คนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวจะเป็นได้ แล้วมาเคยเห็นคนบางคน มันจะเป็นจิตวิปริตหรืออะไรก็ไม่ทราบอะแต่มันรักนกเขา มันเล่นนกเขาจนไม่ต้องมีลูกมีเมีย เอากับมันสิ ไอ้นกเขาเนี่ยเป็นสิ่งวิเศษสูงสุดจนไม่ต้องมีลูกมีเมีย บางคนก็รักขวดปลากัดยิ่งกว่าลูกกับเมีย เล่นไก่รักไก่ยิ่งกว่าลูกกับเมียเนี่ยทรัพย์สมบัติอย่างนี้เขาก็มีไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ มันเป็นพวกรูปแต่มันรูปบ้าบ้าบอบอ ถ้ารูปที่แท้จริงมันรูปฌานรูปสมาธิทำสมาธิมีรูปเป็นอารมณ์มีความสุขโดยสมาธิชนิดนั้น นั่นน่ะมันดีมันถูกต้องแต่นี่มา รูปต่ำๆง่ายๆของคนในโลก แต่พอจะสงเคราะห์ได้ว่ามันไม่เกี่ยวกับกามแต่นั่นเอง นั้นถ้าคนเรา เลยวัยหนุ่มสาว มาแล้วมาเป็นผู้ใหญ่สูงอายุแล้วไปบ้าไปหลงกับเรื่อง ของวัตถุล้วนๆที่มี ค่ามีอะไรน่ารักน่าดู คนที่เล่นบอลเล่นโกศลบางคนจะเอาใจใส่ ในต้นบอนต้นโกศลยิ่งกว่าลูกกับเมียก็ได้ มันจะกระเดียดไปทางนั้น แต่ก็ยากยังยากที่จะมี นี่บางคนไม่เอารูปเป็นอารมณ์ไม่เอาสิ่งที่เอามีรูปเป็นอารมณ์ไปเอาเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีอำนาจวาสนามาเป็นอารมณ์ สิ่งนี้สูงสุดของกู นิพพานของกูอยู่ที่อำนาจวาสนาบารมีอย่างนี้ก็มี เนี่ยสงเคราะห์ได้ในพวกที่เอาอารูปเป็นสูงสุดเป็นนิพพาน นั่นก็จบแค่นี้ไอ้พวกเหล่านี้จบแค่นี้ ถ้าว่าจะพูดทางธรรมะก็พวกที่เอาอารูปสมาธิอรูปฌานผลของอรูปฌานเป็นความสุขนี่ก็สูงสุดนะ ฝ่ายทางธรรม ต่ำสุดเอากาม สูงขึ้นมาเอารูป สมาธิ สูงขึ้นมาเอาอรูปสมาธิแล้วก็ตายด้านอยู่แค่นั้น จนกว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้น ท่านจึงมาสอนเรื่องนิพพานสูงสุดเอาความสิ้นกิเลสเป็นนิพพาน นี่ขอให้เรารู้ไว้ว่านิพพานนิพพานนิพพานมันเลื่อนชั้นได้ นิพพานของลูกเด็กๆก็กินก็เล่นนิพพานของวัยรุ่นหนุ่มสาวก็กามารมณ์ นิพพานของสูงอายุพ่อบ้านแม่เรือนก็เงินทองข้าวของกระทั่งอำนาจวาสนายศศักดิ์บริวารมันก็นิพพานอยู่แค่นั้น มันไม่ เย็น มันไม่เย็นมันยังร้อน มันต้องมีจิตใจที่อยู่เหนือนั่นคือที่เรียกว่าเหนือดีเหนือชั่วดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นแหละ ดีที่สุดที่มนุษย์ในอินเดียสมัยโน้นเคยรู้จักกันก็เพียงแค่ความสุขที่เกิดมาจากอารูปฌานชั้นสุดท้าย ที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย จะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดมันฟังยากมันจะเวียนหัวจะฟังไม่ถูก บอกให้รู้แต่ว่าธรรมะสูงสุดในประเทศอินเดียในยุคพุทธกาลนั่นสูงสุดกันเพียงแค่ อรูปฌานชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ อาจารย์คนสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าไปศึกษาด้วยก็สอนได้เพียงเท่านี้สอนได้เพียงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วก็บอกว่านี่สูงสุดนี่สูงสุดพระพุทธเจ้าโอ้ไม่สูงสุดไม่เอา ทิ้งไปเสีย ทิ้งอาจารย์คนสุดท้ายเพราะมันไม่มี นิพพานที่แท้จริงคือไม่อยู่เหนือดีเหนือชั่ว ท่านต้องไปค้นของพระองค์เองจนพบนิพพานแท้คืออยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือทุกอย่าง เหนือทุกคู่ที่ทำให้เกิดปัญหา จนต้องเรียกว่าว่างว่างว่าง ใครหาคู่ให้ความว่างได้ หรือใครทำให้ความว่างเป็นคู่ได้มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความว่างนะมันไม่แบ่งเป็นคู่ได้มันไม่เป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นบุญอะไรได้มันว่าง นั่นแหละจุดสุดท้ายคือนิพพาน